เป็นจั่งใดพี่น้อง คักบ่มื้อคืน สุดยอดเลยหมอลำเพชรลำเพลิน เป็นหมอลำที่เปิดฤดูกาลสองมื้อเป็นจั่งใดสุดยอด หมอลำเพชรลำเพลิน การแสดง การโชว์ใหม่ๆของฤดูกาลที่สามเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานต้องหันมามองบ่ว่าจะเป็นโชว์ที่มาใหม่ในปีนี้โชว์สินไส้โชว์ศิลปวัฒนธรรมหรือว่าลำบูชาครูเปิดตัวแม่พรโอ้อลังการ มีการเปลี่ยนชุดหลังกังห่มพร้อม โอ้คัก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 สคริปต์ครูดอน ศิลปินก็จวดขนาดม่วนนะครับมื้อคืนม่วนม่วนม่วนคุณอ่อนกะคักนะครับเว้าหากล่าวถึงแฟนคลับ เอฟ ซี สมบทบาทครับ ได้ทุกสถานการณ์อีหลีน้องหนูบนน้องคำหล้ากับพัฒนาการดีนะครับ โอ้เห็นมาไล่ก็ดีใจนำนะครับ ดีใจนำศิลปินนักร้องนะครับมาไล่เต็มข้อหน้าซื่นตาบานมีความสุขแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาก็ดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสไปนำเนี่ยมาเว้าหาเรื่องหมู่เนี่ยเว้าหาเว้าถึงเรื่องหมู่เนี่ยเว้าถึงเว้าหาเป็นหยังโอ้คือม่วนคักแท้คือเบิ่งคืออลังการคักแท้ลำเรื่องก็ดีตลกก็ม่วนกระชับย่องกันตัวเนาะแนวมันดี เจ้าภาพเพิ่นต้องเห็นนะจ่ายแพงกว่าทำไมล่ะคะในเมื่อคุณภาพไม่ได้น้อยหน้ากว่าวงอื่นๆเลยเพชรลำเพลินปีนี้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาแต่ว่าสิ่งที่ตามมาโอ้ยคือซื้อเลขบ่ถูกซื้อเลขคือซื้อบ่ถูกเดาบ่ผิดคือบ่ขึ้นเต้ยล่าพะว่าคำหล้าโอ้ยก็จะไปยากหยังขึ้นกระดอกกระเดียแท้หาลางเที่ยเพิ่นก็หัวก็ฤดูกาลแรกเด้นี่หัวก็ขึ้นวงใหญ่เที่ยแรกเลยเด้นี่ไผก็สิไปฮู้มันบ่ฮู้เด้คนน่ะใหม่ๆน่ะประสบการณ์ก็สิสอนน้องให้กำลังใจกันไปตัวเนาะเออเพิ่นก็เต้ยเพิ่นก็จบงานเพิ่นก็ภารกิจเพิ่นก็จบอยู่ดอกน้องบ่ได้ขึ้นก็ก็อาจจะมีรอฟังเพิ่นเว้าตัวเนาะไปโสเลขี้ตากันก่อนแล้วโอ้นิสัยก็ได้แม่นมาเบิ่งหมอลำคือมาจ้องถ้าจับผิดผู้นั้นผู้นี้อยู่นี่คันว่ามาไล่ก็โอ้ยเขาโอนมาให้เขาเจ้าก็ขึ้นป้ายเธอเลยอยู่นั่นเด้มาไล่จังซั่นจังซี่ได้เท่าใดเพราะว่าคือสิมันอยากรู้นำเขากระดอกกระเดี่ยแท้คือสิฮู้ดีกว่าเพิ่นคักแท้ฮะมันมาเบิ่งหมอลำคือมันเป็นคอมเมนเตเตอร์รายการกำจัดจุดอ่อน <laughs> โอ้หมอลำละม่วนกะว่า เบิ่งดูศิลปินแต่ละคน เสียงแหบเสียงแหงน้องอองฟ้องข่อยก็ได้ ไข้ได้พาไปฉีดยาไปหาหมอ ยังมาจวดอยู่ น้องสตางค์น้องอองฟ้องดาวลูกไก่น้องใน น้อง เอิ้นน้องอายหมู่นั่น ย่องหาเบิ่งตัวเนาะน้องหนูบน เมเมวิภาโอ้ยเว้าบ่หวาดบ่ไหวศิลปินแต่ละคนมีแต่เสียงดีๆโชว์แต่ละอันมีแต่อลังการคือบ่เว้ามาหามาย่องไปหาจอบตั้งแต่ผู้บ่ขึ้นเต้ยลาผู้เดียวนั่นน่ะน้องบ่ทันได้ขึ้นนั่นน่ะตื่นบ่ทันติ น้องก็งานแรก ก็ให้โอกาสแหน่เถอะเว้ย คันหาไปหาคอมเมนต์ก็เริ่มมาแล้วเด้อบาดที่นี่ เดาบ่ผิดดอกหลังจาก มันก็เป็นมาทุก อี พี นั่นล่ะอันไลฟ์สดกลุ่มปิดน่ะ บ่ได้ไปเบิ่งดอก หังไปจอบถ้าจมดังยังไงเผาวะ บ่เลิกบ่แล้วคุณหมู่เจ้านี่ หาย่องหม่องมันดีตั่วเนาะ โชว์สินไซมันน่ะมากับแก๊บน่ะเล่น พระเอกเพิ่น มาเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นั่น หาหม่องมาย่องนี่เป็นหยัง เห็นบ่เพลงเพลงอัน บูชาครูเพิ่นเพิ่นคือเฮ็ดดีแท้ โชว์ศิลปวัฒนธรรมน่ะโอ้ลงตัวขนาด พระเอกนางเอกร้องโอ้หาวม่วนจวด มาลัยเต็มข้อหน้าซื่นตาบานซุคน ดีใจนำเพิ่นตัวเนาะ โอ้ยจักสิสรรหาคำใดมาเว้าให้หมู่เจ้าดอกเว้ย คือเป็น commentator รายการใดน้อ คือสิมาเก่งคักกว่านักร้องคักแท้คือสิมาเก่งกว่าผู้บริหารเพิ่นคักแท้ ย่องเอาย่องกันแหน่แหม เนี่ยดีอีหลีบ่แม่นว่าอวยเด้อเนี่ยเพิ่นเขาเจ้าดีอีหลีลงตัวอีหลี อันกับอันน้องคำหล้าบ่ได้ขึ้นเตยลาเนี่ยเป็นประเด็นเป็นเรื่องราวใหญ่โตงานเพิ่นก็จบอยู่ เห็นเขาเจ้าฟ้อนหน้าฮ้านก็คือเขาเจ้าม่วนอยู่ น้องอุ้มก็คือขึ้นอยู่ มาลัยเต็มคอน้องหนูบนหมู่นั่น มาลัยผู้นี้หลายแบบว่า ก็คนฮักเพิ่นจั่งได้มาลัยหลายน้องหนูบนเห็นบ่ มาลัยเงินหมื่นน่ะขึ้นไล่มื้อเดียว อันนั้นมันก็เป็นความนิยมชมชอบไผมันดอก ไปหาว่าให้กันผู้นั้นได้หลายผู้นี้บ่ได้ ผู้นี้ได้น้อยผู้นี้ได้หลายเพราะว่า โอ้แฟนคลับ เอฟ ซี ฮักฮักไผฮักมัน แสดงตัวตนดูเพิ่นก็ได้หลายล่ะจักหน่อยก็สิดีๆขึ้นทุกคนนั่นล่ะเบิ่งแล้วก็ได้ เชียร์ให้กำลังใจกันตัวเนาะเนี่ยมองมองมันดีๆเนี่ยเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานต้องมองหาต้อง จับตามองแล้วโชว์คุณภาพ ศิลปินนักร้อง สุดยอดเมื่อคืนนี่ แฟนคลับ เอฟ ซี ม่วนกันฮึบๆอยู่แต่ข่อยอยู่หน้าจอซื่อข่อยยังม่วนนำมีจักมื้อแล้วสิได้ไปหน้าหน้าเวทีนี่ อันซุหมู่เจ้านี่มันไปเฮ็ดหยังไป จ้องถ้าพิมพ์แต่คอมเมนต์สิไปลิดรอนบั่นทอนจิตใจศิลปินซะบ่ ทั้งหลายเขามีแต่ไปหาม่วนหายิน โอ้ เดาบ่ผิดดอกแต่ว่าสิคือสิซื้อเลขบ่ถูกแต่ว่ามันสิ ว่ามันเพิ่นเฮ็ดดีแล้วสิบ่มีคนมาเว้าก็ยังหาแนวมาเว้าจนได้เนาะพวกเจ้านี่ เอ้าคันม่วนจั่งซั้นก็ว่ากันไปก็สิอยู่นำกันไปนี่ล่ะเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนพันธุ์แท้คือกันนี่ล่ะพวกเจ้ากับข่อยนี่พวกข่อยก็สิย้องพวกเจ้ากับอันนั้นมาว่ามา จวดไปนำกันนี่ล่ะ ไปไปนำกันทุกงานอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนำเพิ่นเด้อ อย่าลืมไป กดไลค์กดแชร์นำ ว่าก็ได้ คันได้ไปเบิ่งเพิ่นแล้วคันได้ตีเพิ่นแล้ว อย่าลืมซื้อแหน่ อย่าไปเบิ่งฟรีแล้วก็ท่าท่าตีหลายซื้อสนับสนุนเขาเจ้านำ เป็นฮ้ายหลาย ไปหาจอบเบิ่งแต่ของฟรียามเพิ่นกลุ่มเปิดพอกลุ่มปิดเบิ่งแต่กลุ่มเปิดนั่นล่ะ แล้วก็ไปจอบแต่ฟังผู้อื่นเว้า ไปหาเฮ็ดส่ำนั้นซื้อเพื่อช่วยสนับสนุนเพิ่นนำไสๆก็ได้มาเว้าหาเว้าถึงเพิ่นแล้ว เป็นคอมเมนเตเตอร์ เบอร์ต้นๆเด้พวกเจ้า รู้จักเบิดรู้จักนำเขาเบิด เก่งเบิด คันพวกอันคันเขาเว้าคืนน่ะเครียดเป็นฟืนเป็นไฟ ด่าคืนก็เป็นเด้ <laughs> เป็นฮ้ายเว้ย เขาเฮ็ดดีปานใดก็ว่าบ่นั่นก็หาแต่แนวมาติแนวดีเพิ่นบ่เว้าหา หาเว้าตั้งแต่แนวมันอั่นผิดมันพลาดน่ะมันก็สิมีผิดพลาดอยู่นั่นล่ะเห็นบ่เขาไข้ นักร้องศิลปินจนได้กินยาน้อง เชอรี่จนบ่มีเสียงก็ยังมาขึ้นอยู่คือบ่ย้องนั่นน่ะย้องเชอรี่นั่นน่ะโอ้ยใจสู้คักเนาะอีหล่าคือบ่ว่า จนว่าสิบ่มีเสียง เขาให้กำลังใจกันอยู่นั่นน้องอ่องฟองจนได้แม่พาไปฉีดยาไปหาหมอ อีกตั้งหลายคนไข้ย้อนตากฝนนั่น ก็ย้อนมันองค์ประกอบมันบ่พร้อมหั่นล่ะเขาจั่งค่อยได้ตากฝนซ้อม ก็ลิโตนเขาตัวเนาะ แต่ขนาดเขาเจ็บไข้ได้ป่วยปานนั้นฝนตกฝนลงปานนั้นเขาเจ้ายังเฮ็ดได้ดีปานนี้ย้องแหน่เป็นหยัง ย้องให้แหน่คันบ่ย้องก็อย่าอย่าปาก ข้อยว่าแล้วมันสิมี แล้วมันก็มีอีหลี ไปหาคอมเมนต์นี่เบิ่งบางอย่างนี่เบิ่งช่องอ้ายคำผานนั่น มาบึมบั่มบึมบั่มบึมบั่มเขาขึ้นไลฟ์สดเขาย้องของเขา เฮ้ย ไปหาเบิ่งช่องที่พวกเจ้านั่นพุ่นน่ะ คอมเมนต์นี่ ดีคักขยันคักในการคอมเมนต์ บ่สร้างสรรค์เลยพวกเจ้า เอ๊ ใจฮ้ายวะ อย่าลืมเนี่ยมื้อเขาเจ้าสิออกคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย คันสงสัยก็ไปเบิ่งหน้าเวทีนั่นน่ะ มันสิดีขึ้นบ่ ประสาบ่ได้ขึ้นเต้ยลาซื่อๆนี่เอาเป็นประเด็นใหญ่โตบ่ มาหาถาม ไผสิไปรู้นำเพิ่นเพิ่นนอนบ่ตื่นก็เป็นไปได้ คนบ่เคยขึ้นคอนเสิร์ตน่ะคนบ่เคยแสดงน่ะ มื้อแรกเลยเดะนี่ อัน อี พี ก่อนก่อนนี่มันเป็นการซ้อม ต่างคนต่างเมื่อยต่างคนต่างอันนี้ล่ะ ก็ฟ้าถาฟังเหตุผลเนี่ยเป็นหยัง อย่าเอามาเป็นประเด็น มาไล่น้องก็ได้อีหลีนั่นล่ะน้องน้องหนูบ่นหมู่นั่นเขาเจ้าก็โอนกันมาลืมบึ้มบั้มมื้อไลฟ์สดนั่น น้องคำหล้าแม่ฮักเพิ่นก็รวยเข้าใจบ่เขาเพิ่นเพิ่นเพิ่นรวยเพิ่นฮักลูกสาวเพิ่น เพิ่นก็โอนมาให้ตั่ว เอฟ ซี ทางต่างประเทศเขาเจ้าตั้งหลวงตั้งหลายเด้เพชรลำเพลิน เราให้กำลังใจกันอย่าไปบั่นทอนจิตใจ คันบ่มักก็อย่าอยู่ซื่อๆ ผู้ข่อยสิเชียร์ของผู้ข่อยดอก ใจร้าย แค่นี้ล่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs>